บทที่ 33 ไปไหนกันมาจ๊ะ พี่ไลถามเมื่อลูกสาวกับตรีศักดิ์เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นที่หล่อนกับต่างใจนั่งคุยกันอยู่ พิมพ์ไม่ตอบคำถามเลี่ยงไปทักต่างใจว่า พี่ต่างมานานแล้วเหรอคะ สักครึ่งชั่วโมงได้ บังเอิญมีธุระทางนี้รถมันติดยังไม่อยากข้ามกลับเลยแวะมาหา แม่ก็เลยเชิญให้อยู่ทานข้าวค่ำด้วยกันตรีอยู่ทานข้าวค่ำด้วยกันก่อนนะจ๊ะ ผมต้องขอตัวกลับครับคุณน้าบังเอิญมีนัดกับเพื่อนที่จริงตั้งใจจะมาขออนุญาตพาพิมพ์ไปทานข้าวข้างนอกด้วยพอดีพี่ต่างมาผมเห็นจะลากลับแล้วครับผมไปก่อนนะพี่ต่าง พิมพ์เดินตามตรีศักดิ์ออกมาถึงบันไดหลังตึก พิมพ์อยากออกไปทานข้าวกับพี่ตีมากกว่า ตรีศักดิ์หันมาทางญาติผู้น้อง ไม่อยากอยู่คุยกับพี่ต่างเขาหรือ คุยกับพี่ต่างไม่สนุกมีแต่เรื่องธุรกิจการงานการเงินแล้วคนที่เกี่ยวข้องติดต่อกับพี่ต่างพิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขา กับพี่ตีค่อยไปกันได้หน่อย พิมพ์หัวเราะเบาๆยังอยากรู้อยากเห็นในเรื่องเดียวกันบ้าง พี่ไปก่อนแล้วนะแล้วค่อยพบกันใหม่ พรุ่งนี้ว่างไหมคะ ตอนนี้ว่างตลอดเวลานั่นแหละเหมือนพิมพ์ไม่ได้มีงานการอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนัก ทำไมจ๊ะจะให้มาหาหรืออยากไปไหน ขับรถพาพิมพ์ไปเที่ยวหน่อยสิคะแถวแถวนอกเมืองหรือตามวัดวาอารามสวยๆ นึกยังไงถึงอยากรู้วัดวาอาราม พิมพ์ไม่เคยเห็น อย่างวัดอะไรที่มีกำแพงเหมือนกำแพงเมืองเห็นว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ อ๋อ วัดเฉลิมพระเกียรติเอาสิพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องพี่จะมาหา ตรีศักดิ์กำลังจะหันกลับลงจากตึกหางตาชำเลืองไปยังบันไดขึ้นชั้นบน ซึ่งมีตีนบันไดทอดจากชานพักหันมาทางนี้ ตรงชานพักนั้นมืดสลัว ดูเหมือนเขาจะเห็นใครคนหนึ่งเพิ่งจะหลบแวบไปจากสายตา ตรีศักดิ์จึงหยุดชะงัก นิ่งมองอยู่ครู่หนึ่งนึกว่าเป็นคนใหม่เพิ่งมาทำงานหรืออย่างไร พอเห็นคล้ายๆกับจะเป็นผู้หญิงโผล่หน้าออกมาแวบเดียว อะไรคะพี่ตรี พิมพ์ผิดสังเกตท่าทางของเขาจึงหันไปดูบ้าง ได้คนใช้ใหม่มาหรือเปล่า เอ๊ะ เปล่านี่คะ พี่ตีเห็น คงจะตาฝาดไปมากกว่า ตรีศักดิ์ตัดบท เดี๋ยวค่ะพี่ตี พิมพ์เรียกเขาไว้หันไปมองดูบันไดนิดหนึ่ง บอกพิมพ์ก่อนพี่ตีเห็นอะไร ไม่รู้สิคิดว่าตาฝาดไปมากกว่าตรงนั้นมันสลัวสลัวบางทีอาจเป็นเงาต้นไม้เข้ามาทางระเบียงชั้นบนลมมันพัดไหวๆไม่มีอะไรหรอกพี่ไปแล้วนะ สองประโยคสุดท้ายตัดบทเมื่อเห็นต่างใจโผล่ออกมาจากประตูหลังห้องโถง อ้าว นายตรีเพิ่งไปเลยหรือนึกว่าไปนานแล้วซะอีก คุณแม่ล่ะคะพี่ต่าง อยู่ที่ห้องอาหารคงไปดูให้เอียดทำอะไรกระมัง ต่างใจชวนญาติผู้น้องให้เดินลงบันไดอ้อมไปทางด้านหน้าตึก ผ่านไปตามถนนผิวดินลูกรังปนด้วยอิฐหักซึ่งขนานไปกับตัวตึกบรรจบถนนปูอิฐแทรกด้วยหญ้าอันเป็นถนนตรงจากบันไดมุกหน้าตึก ขึ้นไปสู่ท่าน้ำแดดยามเย็นอาทิตย์ใกล้จะตกเหลืองอร่ามจับผิวหน้าฝ่ายหญิงจนกระทั่งต่างใจ อดชำเลืองมองบ่อยๆไม่ได้ หนุ่มสาวทั้งสองเดินไปด้วยกันเรื่อยๆจนถึงท่าน้ำผ่านซุ้มการะเวกดอกดกส่งกลิ่นฟุ้ง จนออกเอียนๆสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นรุนแรงของมัน แม่น้ำตรงนี้รู้สึกจะกว้างกว่าตอนอื่น ต่างใจปรารภพลางนั่งลงบนม้ายาวมีพนักทาสีขาวสะอาด พิมพ์นั่งลงตรงข้ามกับเขาพลางทอดตาออกมองไปกลางน้ำกว้างนะคะ กว้างแล้วก็เงียบไม่มีเรือวิ่งผ่านไปแยะอย่างแถวกรุงเทพ ในตาพิมพ์จับอยู่กลางลำน้ำซึ่งขณะนั้นปราศจากเรือแล่นผ่านไปมานอกจากเรือเล็กๆวิ่งเลียบชายฝั่งอยู่ทางฝั่งโน้น กลางแม่น้ำ มีแต่สวะกอใหญ่กอเล็ก ล่องลอยไปเอื่อยๆใจ นึกถึงภาพคล้ายๆเรือล่มกลางน้ำที่หล่อนรู้สึกว่าหล่อนเห็นในแวบแรกนั้นหล่อนแน่ใจว่าหล่อนเห็น แต่ต่อมากลับลังเลว่าหรือหล่อนตาฝาดไปชั่วขณะ แปลกแท้ คิดอะไรอยู่หรือพิมพ์ ก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อย หล่อนหัวเราะเบาๆต่างใจมองดูญาติผู้น้องอย่างพอใจอย่างพอจะเดาออกดักคอว่า คิดถึงเรื่องที่พระกับหมอนิมิตพูดละสิเมื่อ2 วันก่อนนายตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ พี่ต่างไม่เชื่อเหรอคะ ยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายที่มีปรากฏแต่หาข้อพิสูจน์ให้ประจักษ์ไม่ได้ อาจเป็นปรากฏการณ์จริงๆชั่วขณะที่มีช่องว่างหรือมีรอยต่อระหว่างภพหรืออาจจะเป็นการสร้างขึ้นมาจากจิต เขาเน้นคำว่าสร้างหนักๆและกล่าวต่อไป พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขายิ้มนิดๆพูดทีเล่นทีจริงว่า นอกจากจะเห็นอะไรอย่างที่พิมพ์บอกว่าเห็น เขาเน้นคำว่าอะไรอีก แต่แล้วเขาก็กลับส่ายหน้าช้าๆเปรยว่า เรื่องไม่เป็นเรื่องมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นประโยชน์กว่านี้ดีกว่าพี่อยากรู้ว่าพิมพ์จะเรียนต่อในเมืองไทยหรือจะหยุดอยู่แค่นี้ ว่าที่จริงภาษาของพิมพ์ก็ดีมากอยู่แล้วหากไม่ได้ทำงานราชการหรือบริษัทใหญ่ๆปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยก็จะไม่สู้สำคัญเท่าไหร่ เขาถามทีเล่นทีจริงต่อไปว่า ไปทำงานกับพี่ไหมล่ะ โอ๊ยความรู้แค่นี้พี่ต่างจะให้พิมพ์ทำอะไรคะ พิมพ์หัวเราะเป็นเลขาส่วนตัวให้พี่ไงล่ะ หล่อนทำจมูกย่นแต่แล้วก็หัวเราะ ไม่ได้เรียนมาทางนี้เดี๋ยวก็จับแพ้ชนแกะสนุกกันใหญ่พิมพ์ว่าพิมพ์เรียนต่อดีกว่าวิทยาลัยเอกชนที่สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเผื่อยังไงต้องตามคุณพ่อไปไหนอีกอาจจะโอนได้ หล่อนพูดพลางลุกขึ้น เพราะอากาศเริ่มขมุกขมัวมากขึ้นแม้จะมีลมพัดบางเบาแต่ก็มียุงบินตอมอยู่เบื้องบนศีรษะเป็นกลุ่ม ยุงชุมจังขึ้นข้างบนดีกว่าค่ะพี่ต่าง หล่อนอดทอดสายตามองไปกลางน้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เพื่อจะเห็นปรากฏการณ์ที่หล่อนไม่แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง คนชั่วช้า กายละเอียดเหมือนหล่อด้วยแก้วใส ซึ่งประสาทสัมผัสของมนุษย์ธรรมดาไม่อาจรับได้ส่งกระแสติดต่อไปยังกายละเอียดหนึ่ง กายละเอียดแรกถอดแบบมาจากกายมนุษย์ในลักษณ์ของสตรีนุ่งโจงสีดำคาดผ้าแถบสีขาว กายละเอียดหลังคือเด็กหญิงกล้าวจุกเด็กหญิงตอบว่า ปัจจุบันชาติเขาไม่ใช่คนชั่วช้าเลิกผูกใจเจ็บเสียทีมิฉะนั้นเมื่อถึงเวลาต้องเกิดจะมีกรรมผูกพันต่อกันไปอีก ไม่ได้ผูกใจเจ็บแค้นเพียงแต่รู้อยู่ว่าเคยชั่ว เขาเกิดรับกรรมมาแล้วหลายชาติแล้ว ยังไม่ได้ชดใช้ให้อีฉัน แล้วคุณมีหลวงมนตรีของแจ่มล่ะ กรรมเก่ายังผูกพันกันอยู่บ้าง กระแสกรรมตรงกันโดยเผอิญ เธอเห็นอีฉันเพียงแวบเดียว ส่วนเจ้าคุณมนตรีภักดิ์เป็นคนแข็ง ถึงเราจะมี บุรพกรรมกันอยู่บ้าง แต่แรงอ่อนนัก ทำอย่างไรเขาก็ไม่เห็น เขาไม่เชื่อด้วยค่ะ แน่ละ แสงสีทองอร่ามสว่างวาบขึ้นมา ท่ามกลางความว่างเปล่า ร่างใสละเอียดเหมือนมีรัศมีแข่งกับสีทองรุ่งโรจน์ พระคุณเจ้า สองร่างทรุดลงพนมมือไหว้ รู้ว่ากรรมเป็นเครื่องผูกพัน ทำไมจึงไม่ทำให้พ้นไปจากมันเสีย โยมสองคนนี้เหมือนกับผู้ที่ไม่ยอมปลดโซ่ตรวนที่จองจำเอาไว้ กลับเห็นเป็นของประดับกาย อีฉันยังติดอุปาทานไม่ขาด เพราะโยมตัดไม่ขาดเองต่างหาก ทั้งที่รู้ว่าชาติภพเป็นสิ่งไม่เที่ยง อีฉันทราบว่าชาติภพเป็นสิ่งไม่เที่ยง แต่ถึงชาติภพของอีฉันจะเกิด ดับสักกี่ครั้งกี่หน อีฉันก็ขอให้อีฉันได้พบกับชายที่อีฉันรัก ไม่มีการตอบจากร่างใส ที่คลุมห่อด้วยสีทองอร่ามโรจน์อีก อีฉันทั้งสองขอบุญบารมีพระพุทธเจ้า ขอเมตตาบารมีจากพระคุณเจ้า ช่วยให้อีฉันสมปรารถนาตามอธิษฐานจิตด้วยเถิด กระแสเมตตาของสิทธัตถาคตผู้พ้นจากกิเลสแผ่ส่วนบุญไปยังผู้ขอ มนุษย์ตลอดจนโอปปาติกาทั้งหลายก็เฉกเช่นเดียวกัน ยังไม่บรรลุถึงนิพพาน ก็ย่อมละเสียไม่ได้จากความปรารถนา แรงบุญที่เขาสะสมเอาไว้ ต้องการเพียงแต่ให้เป็นไปตามคำอธิษฐานที่ยังเกี่ยวข้องวงเวียนเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ไม่ใช่นะ เอาใหม่ มนุษย์ตลอดจนโอปปาติกาทั้งหลายก็เฉกเช่นเดียวกัน ยังไม่บรรลุถึงนิพพาน ก็ย่อมละเสียไม่ได้จากความปรารถนา แรงบุญที่เขาสะสมเอาไว้ เขาต้องการเพียงแต่ให้เป็นไปตามคำอธิษฐานที่ยังเกี่ยวข้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ จบบทที่ 33